สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ก็ให้อาจารย์เจี๊ยบมาตอบคำถามนะครับ มีคำถามผ่าน TikTok อาจารย์เจี๊ยบ เขาถามงี้ หากยื่นภพ30ผิดต้องทำอย่างไรกรณียื่นรวมสาขา แต่เราไปเลือกช่องแยกยื่นผ่านออนไลน์แก้ยังไงดีคะ อาจารย์เจี๊ยบนี่มีประสบการณ์นะในเรื่องของการ ยื่นแยกสาขาเป็นยื่นรวมหรือพนักงานยื่นสลับหรือลูกค้าอาจารย์เจี๊ยบก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะอาจารย์เจี๊ยบ คุณจะแนะนำยังไงครับ
ค่ะ ก็เอาเบื้องต้นก่อนเนาะก็คือถ้าตัวเม็ดภาษีที่จะต้องจ่ายชำระเพิ่มเติมมันไม่มากมันไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะคะทำง่ายที่สุดเลยก็คือยื่นเพิ่มเติมค่ะยื่นใหม่
จ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่มถ้าต้องจ่ายนะคะหากจะต้องเครดิตภาษีก็ยอมสละสิทธิ์เลยอะไรอย่างงี้
เขาต้องเอาเงินส่วนตัวเขาไปจ่ายป่ะพนักงานบัญชีอย่างเราเนี่ย
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงกับผู้ประกอบการเนาะว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหากเราเป็นลูกจ้างเราก็มักจะให้ผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการนั้นเป็นคนจ่ายเองค่ะ
เขาจะไปยอมจ่ายได้ไงคุณไปยื่นผิดเองหน้าที่ของคุณต้องยื่นถูกไง
<laughs> อา <chuckles> ทะเลาะกันสุดท้ายก็ลาออกหรืออะไรอย่างเงี้ยโดนด่านะคะ
อ๋อ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีหรือรับทำบัญชีอิสระส่วนใหญ่แล้วผู้รับจ้างก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้กรณีแรกคือ
กรณีแรกก็คือยอมเสีย
เสียเลยกลับไปยื่นเพิ่มเติมใหม่ให้ถูกต้องแบบนี้จะเร็วสุดค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวค่าความเสียหายมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเช่นมันต้องเสียภาษีเพิ่มมันจะต้อง
ครับ
มีค่าปรับมีอะไรติดตามมามูลค่ามหาศาลหรือจำนวนมากเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ทำหนังสือไปหากรมสรรพากรนะคะขอแก้ไขแบบด้วยความเข้าใจผิดด้วยความยื่นอะไรก็ว่ากันไปมีเหตุผลน่ะนะคะว่าขอให้สรรพากรเนี่ยแก้ไขแบบนะคะเป็นแบบแยกหรือแบบรวมอย่างเงี้ยค่ะให้ถูกต้องค่ะ
ครับ มีสองแนวทาง
มี2แนวทางค่ะ
โอเค